บทที่ เจ็ดพันสิบเก้า แฮงค์และกลุ่มของเขาจิตใจล่มสลาย พวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมชายชาวจีนคนนี้ถึงจ้องจับผิดพวกเขาทั้งๆที่พวกเขาทำเรื่องน่าละอายในอเมริกาและดินแดนส่วนตัวบางแห่ง ถ้าหมากับหนูอยู่ด้วยกันก็เข้าใจได้ว่าทำไมถึงจับหนูได้ แต่หากอยู่ห่างกันเป็นพันไมล์แต่ยังจ้องจะจับผิดกันอยู่จะดูเกินไปไหม ในฐานะผู้นำกลุ่มแฮงค์เริ่มตื่นตระหนกและถามเขาโดยไม่รู้ตัวว่าคุณเย่ทำไมคุณต้องรังแกพวกเราด้วยเราไม่มีความทะเยอทะยานสูงส่งเหมือนคุณรอธชายในชีวิตนี้เราหาเงินได้มากพอแล้วและต้องการสนุกสนานไปกับสิ่งธรรมดาธรรมดาทั่วไปตอนนี้ในโลกนี้มีเพียงสิ่งวิปริตเท่านั้นที่ทำให้เรามีความสุขได้ถ้าคุณพรากสิทธิ์เล็กๆน้อยๆนี้ไปจากเราชีวิตเราจะมีความหมายอะไร จากนั้นเขาถามอย่างวิงวอนว่าคุณเย่เรามาทำข้อตกลงกันดีไหมเราจะไม่บังคับใครอีกต่อไปทุกสิ่งควรขึ้นอยู่กับอีกฝ่ายและเราทั้งสองจะต้องตกลงกันโอเคไหมเราจะให้เงินอีกฝ่ายมากพอที่จะทำให้พวกเขายินดี และเราจะเลือกสถานที่ที่เป็นส่วนตัวอย่างแน่นอนในอนาคตและเราจะไม่รั่วไหลข่าวใดๆด้วยวิธีนี้เราจะไม่มีผลกระทบเชิงลบต่อสังคมคุณคิดอย่างไร แฮงเพิ่งคิดเรื่องนี้ขึ้นมาได้หากมันไม่ work ก็ตกลงกันก่อนหากเขาไม่ได้รับอนุญาตให้ทำเขาก็จะทำแบบลับๆแต่แล้วเขาก็คิดอีกครั้งและตระหนักว่าเขาไม่สามารถเสี่ยงได้เพราะเย่เฉินต้องการให้พวกเขานำเงินจำนวนมหาศาลมาจัดตั้งกองทุนโดยเฉพาะเพื่อกระตุ้นให้นักฆ่าสังหารคนโรคจิตเหมือนพวกเขาเมื่อจัดตั้งกองทุนนี้ขึ้นจริงๆหลายคนจะขบคิดเพื่อขุดคุ้ยคนโรคจิตที่ซ่อนอยู่ออกมาเมื่อถึงเวลานั้นไม่ว่าพวกเขาจะซ่อนตัวลึกแค่ไหนพวกเขาก็อาจถูกยิงที่หัวได้ทันที เมื่อเย่เฉินอยู่ในเรือนจำบรุกลินเขาเกลียดคนโรคจิตในสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะนักบวชจอห์นลอเรนซ์ที่ถูกส่งเข้าเรือนจำเพราะล่วงละเมิดเด็กชายคนหนึ่ง นอกจากนี้เย่เฉินค่อยๆค้นพบว่ามีคนหน้าซื่อใจคดเป็นจำนวนมากในสังคมตะวันตก เมื่อคนเหล่านี้ปรากฏตัวในที่สาธารณะพวกเขาทั้งหมดดูแต่งตัวดีและสุภาพเรียบร้อยหลายคนเป็นผู้ประกอบการที่มีชื่อเสียงและถึงขั้นเป็นไอดอลของผู้ประกอบการในสายตาของคนหนุ่มสาวทั่วโลกพวกเขาจะรู้สึกอับอายหากเนคไทของพวกเขาไม่เรียบร้อยหรือชุดสูทไม่พอดีตัวอย่างไรก็ตามเมื่ออยู่ในที่ส่วนตัวพวกเขาจะดูวิปริตมากกว่าใครๆถ้าไม่มีคนบางคนถูกจับได้ใครจะรู้ว่าคนดังและคนร่ำรวยหลายคนที่พูดคุยเรื่องการกุศลการปกป้องสิ่งแวดล้อมและการช่วยโลกโลกสวยตลอดทั้งวันจริงๆแล้วเป็นพวกวิปริตท่ามกลางพวกวิปริต สิ่งที่เย่เฉินไม่เข้าใจมากที่สุดก็คือนักวิทยาศาสตร์ชื่อดังที่คอเอียงซึ่งนั่งอยู่บนรถเข็นทั้งวันและไม่สามารถขยับอะไรได้เลยยกเว้นส่วนที่อยู่เหนือคอของเขาเอาเข้าจริงๆแล้วกลับเป็นผู้มาเยือนเกาะเหล่านั้นบ่อยๆบางครั้งแค่คิดถึงฉากอันสกปรกนี้ก็ทำให้ผู้ชายอย่างเย่เฉินผู้มีจิตสำนึกแห่งความยุติธรรมอันล้นเหลือรู้สึกโกรธเคืองได้ เย่เฉินจึงมองไปที่แฮงค์และพูดด้วยรอยยิ้ม โอเค ถ้าคุณอยากเล่นก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้ว ในเมื่อคุณก็สูญเสียความสามารถนั้นไปแล้ว งั้นก็ปล่อยให้คนอื่นปฏิบัติต่อคุณอย่างผิดปกติได้ในอนาคต นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง แต่แฮงค์พูดด้วยใบหน้าเศร้า แต่คุณต้องช่วยเราฟื้นคืนความสามารถนั้นมาใช่ไหม ขอโทษ เย่เฉินกล่าวด้วยรอยยิ้ม พวกคุณทำให้ผมอารมณ์เสียมาก ดังนั้นผมจึงปล่อยให้พวกคุณฟื้นคืนความสามารถไม่ได้ ผมได้เสนอวิธีแก้ปัญหาให้กับคุณแล้ว เนื่องจากคุณต้องการที่จะเป็นคนวิปริต ก็แค่เปลี่ยนบทบาทให้คนวิปริตเล่นตูดคุณ แม้จะเป็นเช่นนั้น คุณก็ยังสามารถทำสิ่งที่วิปริตได้ไม่ใช่เหรอ ชั่วขณะหนึ่งแฮงแทบล้มลง ขณะนี้เรื่องนี้ตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก บทที่ เจ็ดพันยี่สิบ เขาต้องการที่จะฟื้นคืนความสามารถนั้น แต่ไม่อยากตกลงตามกฎเกณฑ์ของเย่เฉินได้ แต่ถ้าฉันไม่ตกลงตามกฎเกณฑ์ของเย่เฉิน เย่เฉินก็จะไม่เต็มใจช่วยให้ฉันฟื้นตัว หากต้องแยกทางกันอย่างไม่มีความสุข ต่อไปฉันจะไม่สูญเสียความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตไปหรอกเหรอ ทุกคนต่างมองหน้ากันชั่วขณะโดยไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ในเวลานี้สตีฟหัวเราะเยาะ พวกคุณทำอะไรโดยไม่คิด ถ้าคุณตกลงตามกฎเกณฑ์ของคุณเย่ แม้ว่าคุณจะทำสิ่งที่ผิดเพี้ยนเหล่านั้นไม่ได้ตั้งแต่ตอนนี้ อย่างน้อย คุณก็ยังสามารถรักษาความสามารถชายชาตรีของคุณไว้ได้ และรับประกันความสุขพื้นฐานได้ แต่ถ้าคุณไม่ตกลงตามกฎเกณฑ์ของคุณเย่ แม้แต่ความสุขพื้นฐานก็ไม่สามารถรับประกันได้ คุณอยากเป็นเกย์จริงๆเหรอ คำพูดของสตีฟทำให้ผู้คนได้สติ หากต้องเลือกระหว่างการรักษาฟังก์ชันพื้นฐานไว้ และการสูญเสียฟังก์ชันการทำงานไปเลย ฟังก์ชันแรกจะน่าดึงดูดใจกว่า แม้ว่าตัวเองจะเลือกอันแรก เขาจะต้องจ่ายเงินเพิ่มเติมอีกพันล้านดอลลาร์ คนเหล่านี้มีฐานะร่ำรวยพอที่จะใช้ชีวิตหรูหราได้ แต่ถ้าเสียความสามารถนั้นไปมีเงินไว้จะมีประโยชน์อะไร ดังนั้นคนหลายๆคนจึงสบตากันและแฮงก์ก็พูดขึ้น คุณเย่ พวกเรา พวกเราเห็นด้วย เย่เฉินถามเขาว่า คุณเต็มใจที่จะเห็นด้วยไหม อย่าฝืนตัวเอง แฮงก์กัดฟันแล้วพูดว่า ผมเต็มใจที่จะทำแบบนี้ ผมไม่ได้ถูกบังคับเลย เย่เฉินถอนหายใจ ถ้าพวกคุณกลับไปคราวนี้แล้ว ถ้าพวกคุณรวบรวมเงินได้กว่า หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ และต่อสู้กับพวกโรคจิตทั่วโลก มันก็จะช่วยเพิ่มความนิยมของคุณอย่างมาก ในอนาคต ทั้งโลกจะถือว่าคุณเป็นคนแรกที่ต่อสู้กับพวกโรคจิต นับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งจริงๆ โอ้แม่เจ้า แฮงก์กลัวจนวิญญาณของเขาแทบออกจากร่าง คุณเย่ เราไม่มีปัญหากับการจ่ายเงิน แต่คุณต้องไม่เปิดเผยตัวตนของเรา เรายังต้องการที่จะมีชีวิตอยู่ หลังจากเขาพูดจบ เขาก็อดไม่ได้ที่จะกลั้นหายใจและพูดว่า คุณไม่รู้หรอกว่าในสหรัฐอเมริกา บนเกาะส่วนตัวในทะเลแคริบเบียน มีคนมากมายที่ร่ำรวยกว่า และวิปริตกว่าพวกเรา ถ้าพวกเขารู้ว่าเราจ่ายเงินเพื่อลอบสังหารพวกเขา พวกเขาคงฆ่าเราเป็นคนแรก เย่เฉินมองดูสตีฟและถามเขา นี่เป็นเรื่องจริงเหรอ สตีฟไอสองครั้งแล้ว พูดว่า มหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในโลก ซึ่งอยู่ในรายชื่อมายาวนานก็มักจะไปที่เกาะนี้ บ่อยๆ เรื่องนี้เป็นความลับที่เปิดเผยแล้ว แต่รายละเอียดและหลักฐานที่ชัดเจนยังไม่ถูกเปิดเผย นอกจากนี้ยังมีข่าวลือเกี่ยวกับดาราระดับออสการ์หลายคนด้วย เย่เฉินถอนหายใจ โอเค พวกคุณชาวอเมริกันกำลังเล่นกับดารา แต่ที่นี่คนดังที่มีความสัมพันธ์ชู้สาวจะถูกแบน หลังจากนั้นเย่เฉินโบกมือและพูดอย่างร่าเริง เนื่องจากคุณเต็มใจที่จะจ่ายเงินจำนวนมากเพื่อความยุติธรรม ผมจะให้คุณเก็บตัวเงียบๆ แต่คุณต้องคัดแยกและเปิดโปงคนทั้งหมดที่คุณรู้จักที่มีส่วนร่วมในเรื่องแบบนี้ หลังจากที่จะตั้งกองทุนนี้แล้ว ผมจะเสนอรางวัลเป็นเงินหลายร้อยล้านในเครือข่ายใต้ดิน ยิ่งคนโรคจิตรวยมากเท่าไหร่เขาก็จะยิ่งใช้จ่ายอย่างลับๆมากขึ้นเท่านั้น หนึ่งร้อยล้านหรือแม้แต่ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐไม่ใช่ปัญหา ผมต้องการให้คนโรคจิตรวยๆเหล่านั้น ใช้เงินที่หามาได้จ้างบอดี้การ์ดจำนวนมาก เพื่อปกป้องความปลอดภัยของพวกเขา และทำให้พวกเขาต้องใช้ชีวิตด้วยความหวาดกลัวตลอดทั้งวัน ขอโทษด้วยนะครับ ช่วงนี้ผมไม่สบายและอยู่ในสภาพไม่ดีเลย และผมกำลังปรับปรุงรักษาตัวเองอยู่ เยกงจือ